สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ แล้วร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ เพื่อถวายเป็นพระกุศล ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store